ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดในหัวข้อ Pragmatic Approach in GI and General Surgery Scenario ที่ 10 ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ERAS ค่ะ
ค่ะ ERAS นะคะ หรือว่า Enhanced Recovery After Surgery ค่ะ เป็นโปรโตคอลที่ based on evidence base นะคะ มาช่วยในการลด morbidity mortality และ shortening length of stay ค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น 4 เฟสด้วยกันนะคะ เฟสแรกเป็น pre-admission ค่ะ ต่อมาเป็น pre-operative intra-operative และสุดท้ายเป็น post-operative ค่ะ pre-admission นะคะ ตั้งแต่ก่อน admission เลยก็จะมีการให้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับศัลยกรรม Pre-admission nutritional support ค่ะ มีแนะนำให้เลิกบุหรี่เลิกเหล้าค่ะ แล้วก็มีการจัดการเกี่ยวกับ medical condition เพิ่มลดยาให้เหมาะสมนะคะ พอ admission ปุ๊บ ก่อนจะเข้าห้องผ่าตัดเนี่ย ก็จะมีการ bowel preparation นะคะ แล้วก็มี pre-op carbohydrate ไม่ NPO แล้วก็มี nausea vomiting prophylaxis ค่ะ ต่อมาอยู่ในห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ก็จะมีการ minimize invasive surgery drain แล้วก็ tubes นะคะ regional anesthesia opioid sparing anesthesia แล้วก็ balance fluid แล้วก็ temperature ค่ะ ต่อมาเป็น post operative นะคะ ก็จะมี early removal of drain and tube นะคะ stop IV fluid ค่ะ ก็เหมือนประมาณว่า คือคืนให้สภาพเหมือนกับก่อนผ่าตัดมากที่สุดนะคะ มี pain control ค่ะ ก็คือจะใช้เป็น multimodal opioid sparing ค่ะ อยู่ในวอร์ดก็จะ early mobilization early oral intake แล้วก็ post discharge follow up ค่ะ ค่ะคำถามที่หนึ่งของเรานะคะก็คือ หาว่าให้หาบทความหรือว่า paper ต่างๆเนี่ยมาสนับสนุนคัดค้านบทความที่จะเอ่มดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ ERAS protocols which represent fundamental shift in surgical practice including perioperative nutrition management of postoperative ileus and the use of mechanical bowel preparation นะคะ ข้อนี้ก็คือทางกลุ่มเราเนี่ยเห็นด้วยค่ะจากเป็นนิยามของคำว่า ERAS ดังที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ต่อไปค่ะ Neither evidence nor protocol is sufficient to ensure evidence-based care. Evidence dictate care only to a very limited extent and an evidence-based protocol alone is insufficient to ensure change นะคะ ข้อนี้ก็จากการที่หา paper มาก็คือคิดว่าไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรโตคอลซึ่งเป็น guideline 2018 ที่ได้ตีพิมพ์ใน 2019 นะคะ แล้วก็มี EBM มากมายเนี่ยที่ศึกษามาแล้วว่ามันมีประโยชน์จริงค่ะ ต่อมานะคะก็ the immediate challenge to improve the Quality of surgical care is not discovering new knowledge, but rather how to integrate what we already know into practice ค่ะ ข้อนี้นะคะก็คือจากการที่ได้รีวิว paper มาค่ะ สิ่งที่challenge ที่สุดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การคิดค้นวิธีหรือว่าความรู้ใหม่ๆเลยเนาะแต่ว่าอยู่ที่การนำเอา ERAS มาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ให้ practical มากยิ่งขึ้น เพราะว่าจากที่พูดไปก่อนหน้าว่า ERAS เนี่ยมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเอามาใช้แล้วก็ใช้ได้อย่างถูกต้อง แต่ก็มีข้อจำกัดในปัจจุบันก็คือ มันนำมาใช้จริงได้ยากทั้งด้านทรัพยากรแล้วก็ระบบ แล้วก็ปัจจัยที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือ compliance ค่ะ ก็คือถ้า compliance ยิ่งดีเนี่ยผลก็จะยิ่งดีตามกันไป
ค่ะ แล้วก็ในคำพูดถัดไปนะคะ เขาบอกว่า ERAS เนี่ยดูเหมือนจะลด length of stay นะคะ ในคนไข้ที่ผ่าตัดเป็น major elective ของ open colorectal surgery without compromising patient safety นะคะ ก็จากที่ได้หา paper มานะคะคำพูดนี้ก็คือกลุ่มของพวกเราก็เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าจาก paper เนี่ยได้มีการทำการ study total hospital stay นะคะ พบว่าในของกลุ่มที่คนที่เราใช้ ERAS study อะค่ะ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ใช้ ERAS อะค่ะ จาก 6 วันเป็น 9 วันนะคะ โดยมี significant ทางสถิติค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะคำถามข้อที่ 2 ก็คือถามว่ามีการนำ ERAS มาใช้ในโรงพยาบาล Ramathibodi อย่างไรบ้างนะคะ จากที่เพื่อนได้กล่าวมาตอนแรกเนี่ย ERAS ก็คือจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ช่วงเวลานะคะ เป็น pre-operative intraoperative แล้วก็ post-operative ค่ะ ในส่วนของ Ramathibodi นะคะ ก็มีการประยุกต์ใช้ดังนี้ค่ะ ในส่วนของ pre-operative เนี่ย ก็จะมีการทำ pre-admission ให้ information education แล้วก็ counseling เกี่ยวกับเรื่องตัวโรค prognosis ของโรค แล้วก็การรักษาการผ่าตัดนะคะ แล้วก็มีการทำ pre-operative nutritional care ก็คือสมมุติว่าคนไข้คนนี้มีปัญหาเรื่อง poor nutrition อาจจะยังไม่เหมาะสมแก่การผ่าตัด ก็จะมีการ supportive ให้คนไข้เนี่ยfit for surgery ก่อนค่ะ แล้วก็มีการในเรื่องของการ management of anemia ค่ะ สมมติว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องซีดก็จะต้อง improve เรื่องซีดนี้ให้ดีก่อนผ่าตัดค่ะ แล้วก็มีการทำเป็น selective bowel preparation ค่ะ มี antibiotic prophylaxis ก่อนผ่าค่ะ แล้วก็มีการทำ pre-operative assessment for VTE prophylaxis ค่ะอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะได้เห็นกันนะคะ เป็นในส่วนของ Caprini score ค่ะ แล้วก็ต่อมา intraoperative นะคะ ก็จะมีการwarming คนไข้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการผ่าตัดก็คือมีการใช้ multimodal pain control ค่ะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของ surgical technique นะคะ ก็จะมีการเลือกให้เหมาะสมกับการผ่าตัดค่ะ สมมติว่าคนไหนสามารถผ่าแบบ minimal invasive ได้ก็อาจจะเลือกเป็น minimal invasive ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ perioperative fluid therapy นะคะ ก็มีการเลือกใช้ fluid แต่ละประเภทให้เหมาะสมแก่คนไข้ แล้วก็ปริมาณก็คือให้เหมาะสมแก่ operation แล้วก็เหมาะสมแก่คนไข้ค่ะ ส่วนpost operative นะคะ ก็จะมีการ early oral nutrition ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าคนไข้มี bowel sound แล้ว สามารถกินได้ไม่มี complication หลังการผ่าตัด ก็จะให้ early oral nutrition ค่ะ แล้วก็ promote early ambulation ค่ะ แล้วก็ early catheter removal ถ้าเกิดสมมติว่าcatheter นั้นเราจะไม่ได้ใช้ monitor อะไรแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนคำถามข้อที่ 3 นะคะ ถามว่าการ prep bowel เนี่ยมีประโยชน์ไหมนะคะ แล้วก็ควรทำหรือไม่นะคะ ก่อนอื่นเราก็อาจจะต้องมารู้จักการ prep bowel กันก่อนนะคะ การ prep bowel หรือที่เราเรียกว่า mechanical bowel preparation นะคะ ก่อนการทำ elective colorectal surgery เนี่ย คือเขามีความเชื่อว่าการทำ mechanical bowel preparation เนี่ย จะช่วยลด intraluminal fecal mass ค่ะ และการที่เราไปลด intraluminal fecal mass เนี่ย ก็จะทำให้เป็นการลด bacterial load in bowel แล้วเขาก็มีความเชื่อว่าการที่ลด bacterial load in bowel เนี่ย จะเป็นการลด rate of infection ของ post operative ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น study ที่เราหามานะคะ จาก study เนี่ย กลุ่มของพวกเราไม่เห็นด้วยว่าการที่ทำ prep bowel เป็น routine เนี่ยจะมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าจาก study เนี่ย อันนี้เขาบอกว่ามันไม่มี significant different rate ของ superficial surgical site infection ในกลุ่มที่ทำ prep bowel กับ non prep bowel ค่ะ แล้วนอกจากนี้เนี่ย การที่เราทำ mechanical bowel preparation เนี่ย ยังมีการ associate เกี่ยวกับพวก complication อย่างเช่น anastomotic leakage rate ซึ่งมี odds ratio เท่ากับ 2 ค่ะ แล้วก็มี 95% CI ไม่คร่อม 1 นะคะ ก็คือถือว่า significant ค่ะ แล้วก็เลยเป็นการสรุปว่าการ bowel preparation เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำเป็น routine ในทุกๆคนนะคะ อาจจะเลือกเป็น selective case ค่ะสำหรับเคสที่มีประโยชน์นะคะ ที่มีการทำ study เพิ่มเติมมาก็อย่างเช่น เป็นเคสที่จะทำ colorectal เป็น colonoscope ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีก paper หนึ่งนะคะ ที่ได้หามาเพิ่มเติมค่ะ อันนี้เป็น paper มาจาก World Journal of Gastroenterology ค่ะ ก็ paper นี้เป็นการบอกว่าการทำ mechanical bowel preparation กับไม่ได้ทำ bowel preparation นะคะ ก็ไม่มีassociate significant difference ใน incidental ของเรื่องของการลด surgical site infection ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับพวก complication ใน paper นี้ก็บอกว่าไม่ได้แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่น เป็นพวก mortality หรือว่า length of stay anastomotic leaks อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสรุปแล้วก็คือไม่แตกต่างกันค่ะ
ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เราจะมาพูดถึง NPO time แล้วก็ carbohydrate ingestion กันนะคะ NPO time เนี่ย อย่างที่เราเคยเรียนกันมาเนี่ย ก็คือจะเป็นสูตรที่เป็น 2 4 6 8 rules อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจากการที่ review literature มาเนี่ย เทรนในปัจจุบันนะจะให้น้ำหนักไปกับ carbohydrate ingestion มากกว่าเนาะ ซึ่งก็คือการกินน้ำหวานค่ะ มีการศึกษานะคะว่าขณะ fasting เนี่ย ตาม rule เมื่อกี้ค่ะ เทียบกับการกินน้ำหวาน 2 ชั่วโมงก่อนผ่า ก็คือ carbohydrate ingestion เนี่ย การกินน้ำหวานเนี่ย จะทำให้ avoiding fasting before surgery อะค่ะ ก็คือช่วยลดพวก post op insulin resistance นะคะ แล้วก็มีผลต่อกลูโคสโปรตีนเมตาบอลิซึมค่ะ ดังใน paper นี้นะคะ ส่วนอีก paper นึงเนี่ยที่หามาก็คือเขาบอกว่าการที่ให้ pre-op carbohydrate drinks นะคะ จะช่วย save แล้วก็ไม่มี adverse event อะไรค่ะ ซึ่ง save ในที่เนี้ยหมายถึงว่า insulin resistance แล้วก็ GI discomfort นะคะ แต่ไม่ได้ส่งผลในเรื่องของระยะเวลาการนอนโรงพยาบาล ว่าสั้นลงหรืออะไรค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ